แอป Royal Casino นะครับ ก็เข้ามาเนี่ยในส่วนของตัวเกม Royal Casino ก็มีอวยพรวันเกิดด้วยนะครับ วันนี้วัน ยี่สิบ นะ วันเกิดผม ยี่สิบสาม นะครับ นี่มาเปิดดูได้ อ่ะ สี่แสนสี่หมื่น ชิปนะครับ ก็ขอแคปหน้าจอไว้นิดนึง อ่ะ มีอวยพรวันเกิดด้วย ก็โอเค ก็ได้มานะครับ คือชิปผมก็หมดแล้วแหละ เนี่ยก็ดูเหลือ แปดพัน นะครับ อ่ะ ขอลดเสียงนิดนึง ก็ถือว่าดีนะครับ มีอวยพรวันเกิดด้วย คือเล่นมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะสองปีแล้วครับ ก็แต่ละปีก็ไม่เคยเห็นมีนะ แต่ว่าปีนี้ก็มานะครับ ไม่ใช่ในปีนี้ปีที่สามนะครับในการเล่น อ่ะ โอเค อ่ะ ผมก็มาสุ่มนี้ไปเรื่อยนะครับ ซะส่วนใหญ่นะ อ่ะ ก็ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งหมื่นชิปนะครับ อันนี้คือเค้กวันเกิดราคาปัจจุบัน อันนี้คืออะไรเนี่ย โปรโมชั่นปีละครั้ง อ๋อ ราคามันต่ำลงนะ ซื้อได้อย่างละหนึ่งชนิดนะครับ อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้ชิปฟรีมานะครับ อ่า มีอะไรให้เล่นบ้างตอนนี้ บัตรทูมีนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ อ่า การเชิญเพื่อน โอเค ก็มีมาเพิ่มนะครับ อ่ะ ตอนนี้น่าจะ น่าจะได้ละ อ่ะ โอเค ในส่วนวันเกิดผมปีนี้ก็แจกบัตรทูดีกว่า ไปเดี๋ยวไปแลกก่อน พอดียังมีอยู่นะครับ ก็แลกไปนะครับ หนึ่งใบ ปึ๊บ อ้าว ไม่พอเหรอ ปึ๊บ แลกเกินขีดจำกัด เฮ้ย แลกตอนไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ที่สอง เฮ้ย ผมไปแลกตอนไหน มันยังไม่มีเนี่ย มันได้เดือนละครั้งเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คือมันได้จำกัดอะ เดี๋ยวขอลบทั้งหมดก่อน มันจะเหลือแค่บัตร ที่แรกล่าสุดก็วันที่ สิบเอ็ด มีนาเหรอ ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยว แล้วทำไมแลกไม่ได้เนี่ย มันก็เหลือสิบหกนะครับ มันบอกว่าเราแลกเกินขีดจำกัด อ่ะ โอเค เดี๋ยวงั้นก็ไปเล่นเกมก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค เพื่อนในกลุ่มก็น่าจะทักแล้วในส่วนของ PayPal นะครับ เดี๋ยวมาเล่น เอ่อ เล่นอะไร ยิงปลา อ่ะ ยิงปลาสี่คนดีกว่า อันนี้ผมจะเล่นสัก ไม่เกินสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็ทำธุระแป๊บหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมก็เล่นเรื่อยๆแล้วว่าจะเล่นให้มันขึ้น วี สิบสอง ก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนิดนึง ปกติผมจะเล่นเบ็ดเบ็ดละประมาณ สองสามร้อย นะครับ ก็ยิงไป อ่ะ เบ็ดสามร้อย โอ้โห ยิงไม่ค่อยแตกนะ ถ้าไม่เพิ่มเบ็ดเป็นสี่ร้อยเนี่ย เราโอกาสแตกน้อยนะครับ เราต้อง โอ้โห ยังกำลังจะกดคลิกไปแตกก่อนซะละ เฮ้ย คนเบ็ดหกสิบได้เนี่ย โอ้โห คุ้มเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวหยุดก่อน ดูว่าตัวไหนมานะครับ อ่ะ ยิงกบไป เราก็จะได้รางวัลแจ็คพอตจากตัวโบนัสนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราได้ ห้าหมื่นสี่พัน ชิปเนี่ย เรา เอ้ย ห้าหมื่นสี่พัน ชิป ใช่ไหม เราก็จะได้แต้มอยู่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันสี่ร้อย อ่ะ เหลือเบ็ด สามร้อยเลย เราก็สุ่มรอนะครับ คือในส่วนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย ไอ้กล่องเนี่ย แจ็คพอต ยังไม่เต็มนะ ผมพยายามกดให้มันใกล้เต็มเนี่ย ผมก็เล่นกดไปเรื่อยนะครับ เนี่ย ล้มเหลว อ่ะ โอ้โห เรามีขาดทุนไหมเนี่ย โอ้โห ล้มเหลวสามครั้ง โอ้โห สี่ครั้ง เหมือนไม่ได้กดอ่ะ ถ้าสี่ครั้งนะครับ เราอยู่ทุนนะ ก็ยิงไป เบ็ดสามร้อยไม่ได้ไม่รู้ไปนะครับ ว่าจะมาสุ่มไอ้เปิดการ์ดนี่ก็ไม่ได้นะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมแพ้เบ็ดหกสิบเนี่ย เริ่มงงหน่อยๆแล้วนะ ปกติยิงปกติเราก็ชนะละ โอ้โห อันนี้เพิ่มเป็ดพันนะ ยิงดูดิ ยิง damage แรงเนี่ย ถ้าไม่ได้นะก็คงไม่ใช่ละ นะ ยิงไป หมดตัวมั้งเนี่ย เดี๋ยวไอ้สอง ท่าไม่ค่อยดีนะครับ ผมว่าคลิปนี้ผมหมดก่อนอะ ได้มาจากวันเกิดสี่แสนชิปนี่ก็จะหมดละ เราเล่นแป๊บเดียวก็หมดนะครับ อ้าวโห ยิงไม่ได้แล้ว แตกไวเกิน อ่ะ เอาปืนใหญ่ไปก่อน เฮ้ย ปืนใหญ่ก็ไม่ได้ ทำไมมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน อืม ยิงอะไรไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวรอแลกบัตรทูรอบหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวไอ้ส่วนของการ์ดตัวนี้ผมจะเก็บไว้แล้วกัน คือยังไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็เล่นหมดทุกวันนั่นแหละ ไม่ได้ค่อยได้เก็บอะไรหรอก โอเค โห ปิ๊ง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  อ่ะ หมด อ่ะ เหลือเบ็ดสองร้อยก่อน โอ้โห ขอเบ็ดพัน ถ้าเบ็ดพันแพ้นี่ก็แปลกๆนะ เรายิงค่อยๆไปแล้วกัน แตกดิ แตกดิ ช่วงที่เขาไม่ยิงเนี่ย อ่า ไม่ทันละ โอ้โห ปืนอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห แป๊บเดียวแปดนาทีละ อ่ะ รถโฆษณาก็มาเรื่อยๆนะครับ ขออภัยด้วย กลางวันก็งี้ รถโฆษณาอะไรวะเนี่ย นี่ออกรถนะ อ้าว ไม่ได้สักอันเลย เฮ้ย ปืนใหญ่เราก็ไม่ได้อะ วืดหมดเลย มาดิ ยิงดิ มันต้องได้แล้ว โอ้โห ไม่ได้อีก โอเค อือหือ กว่าจะได้ ยิงไป นี่เขาคูณสี่คูณห้ากันหมดแล้ว เฮ้ยคูณก็ขึ้นบ้างดิเฮ้ย
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire.
เวลาขึ้นก็ถือโอเค
Heart on fire. Set my heart afire.
ปลาไฟฟ้าแตก แตกสีหนู นะโอเค ก็ได้อยู่ห้าหมื่นนะ ไม่ได้ตัวคูณเลยนะครับ เป็นตัวใหญ่มา อ่ะ เวลาเพิ่มมา โอ้โห ตัวคูณเพิ่งมา เดี๋ยว ตัวคูณจะมาช่วงหลังไม่ได้นะ หมด อ่ะ ได้เจ็ดหมื่นกว่านะครับ ใครยิงแตกกันเนี่ย คนเบ็ดหนึ่งพันใช่ไหม โอเค อ่ะ ก็จะประมาณนี้ส่วนของเกม Royal Casino นะครับ มีปรับใหม่ก็ถือว่าโอเคนะ มีแจกวันเกิดด้วยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้เติมอ่ะ โอ้โห สองหมื่น โคตรดีอ่ะ กดไป ก็เพิ่มมา มันเคยได้ เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรวะ ไอตัวที่มันได้สองอันนะครับ มันได้ทั้งตัวระเบิดแล้วก็ตัว มันได้รางวัลสองอันนะ รางวัลโชคดีของมันนี่แหละ อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ